ก็คลิปนี้ผมต้องการกำลังใจในการทำนะฮะก็ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อมาฟังคลิปหน้าไปไปดูคลิปแสนสนุกกันเลย
Fear leads to anxiety. Don't know what's inside of me. Don't forget about me. Don't forget about me.
ก็ขอกราบสวัสดีนะผู้ชมแป๊บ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  เออเดี๋ยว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 แป๊บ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 เออ
Thirty-two bits.
ก็มาอยู่กับเกม
Sixteen
เออ Evade อีกแล้วนะฮะเนื่องจาก กระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีจากคลิปที่แล้วนะฮะมาคราวนี้ผมจะกลับมาเล่น อีเวนต์เซนต์แพทริกปะ ไม่รู้มันต้องเรียกอะไรวะวันโชคดีวันโชคดีอะไรงั้น นะครับก็ก็ก็ก่อนที่จะมาดูก็อย่าลืมกดแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าปะไปดูกันเลย มาผมขอเอาดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง ก็ผมเล่นเล่นไปแล้วนิดหนึ่งโอ้โห map วะทางแยกเลยฮะ เหมือนคุ้นๆว่าเราเคยเล่นมา ผมจะเก็บตังค์ซื้อเออ อะไรก่อนดี จิกไอริสไม่ การโจมตีโชคดี เอาไว้ก่อนดีกว่าฮะเดี๋ยวไปเล่นกันก่อนดีกว่าค่อย มาเลือกนะว่าจะเอาอะไรเพราะเดี๋ยวอนาคตตังเราก็เยอะอยู่แล้วไงไป ไปเล่นกันเลย รอแป๊บนึงอ่ะ มันไม่ต้องตัดก็ได้รอแป๊บเดียว โอเคเข้าไปแล้ว อ่ะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ยแหลกแหลกแหลก ไอตอนตอนนี้ก็มาอยู่ในเออ พอไม่มีเสียงเพลงนี่ผมรู้สึกโคตร โคตร โคตรแบบยังไง พอไม่มีเสียงรู้สึกเงียบฮะไปดูเถอะ แต่เดี๋ยวมันจะไม่เงียบหรอกเดี๋ยวมันจะมีเน็ตบอทมา ผมก็ใส่เพลง background ด้านหลังให้แล้ว ไม่ต้องกลัว มันไม่เหงาแน่นอนเชื่อผม โอเควะ ได้ข่าวว่าอัปเดตใหม่ด้วยนี่ ไอ้กุ้งล็อบสเตอร์กับไอ้ กูดแน่มาแล้ว แล้วก็เจอกับคนที่มันจะวิ่งมาบนนี้แล้วมันก็จะกระโดดโดดโดด อิงอิง ไม่เป็นไรฮะงั้นเดี๋ยวผมจะทำสมาธิตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง รอว่าจะมีอะไรมาหา สงบนิ่ง นั่งสมาธิ แบบพระพระพุทธเจ้า จงตรัสรู้ มึงคาดกับการนั่งสมาธิกูชิบหาย คาดแบบไม่มีเพลงแบบยังไงไม่เข้ากันเลยอะ นี่เหมือนจะมีคนล้มนะ ผมจะยังไม่ไปช่วยเพราะเรายังไม่ยังไม่อยากเป็นฮีโร่เท่าไหร่
For the greater good, ma'am.
จะเห็นคนตายก็ไม่ได้บอกมา แต่ให้มันต่อให้พวกมันจะยังไม่ล้มเองก็ตาม ก็อยากมันด้วยอะ อยู่นั่นบนมันเหงาไม่มีอะไรทำเลย เอาเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยโอ้ยแลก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 โอ้จีเกมกากจริงๆว้าว อะไรวะนั่นน่ะ นั่นคือบั๊กใช่ไหม มันไม่ใช่โปรหรอกใช่ไหม หนีดีกว่าฮะ ไม่อยากเจอกูแหนมนานแต่กูแหนมมันเอาปืนโง่ๆที่มันอยู่ตรงปืนมันยิง ผมไม่รู้มันชื่ออะไรแต่ชอบที่กูแหนมมันพูดเซเลฟินเลยกูแหนมไอ้จะโลคีออเนอร์ จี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  โอ้ เริ่มแล้ว เริ่มมีคนตายเยอะขึ้นแล้ว ต้องรีบไปช่วย ท่านไหนยิงคนเดียว มันยิงไม่คนเดียว แต่ว่า โอ้
For the greater good,
หลอกบอกให้มาช่วยนี่ว่าไม่เป็นไรก็ได้เก็บ cover ด้วยฮะ ผมอยากอยากชนะ ได้ cover เยอะๆหาเลย กูจะไม่ล้มกูจะไม่ล้ม กูต้องวิ่งมาหากู กูไม่ต้องการ เอออะไรวะไม่รู้มันพูดอะไรไม่รู้ เดเซอร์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  มัน bug อะไรของมันวะ เคยเจอ bug ประเภทนี้มาก่อนเหมือนคลิปที่แล้วจะเจอแต่ไม่รู้มันใช้โปรป่ะ แต่ที่รู้คือมีกุ้งล็อบสเตอร์ขึ้นมานี่นี่ เพราะงั้นกูจะไม่ยุ่ง ขึ้นไปดีกว่าฮะ เดี๋ยวเราค่อยเป็นฮีโร่หลังจากที่ เราค่อยเป็นฮีโร่หลังจากที่มันจะมีคนให้เราช่วย ก็จะมีเครื่อง teleport อ่ะ สิ้นหวังแล้วเหรอเพื่อน อ๋อไม่ไม่ได้สิ้นหวังนี่ว่า โชว์กล้ามเหรอ กระจกกูได้นั่งกูได้รับการว่าจ้าง กูเกือบจะได้รับการว่าจ้างแล้ว แต่ที่เพื่อนใช้ท่าเมื่อกี้ก็เหมือนนี่มานะ เออไอ ไออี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  อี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 เวอร์ชันที่แบบเออไงอะนอนกองทองแล้วก็แบบ โชว์กล้ามเออ ล็อกโอเค นี่ไง ไม่ใช่ท่า อันนั้นจิ๊ดตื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 ดอ๋อเราได้ฉายาเข้ามาครับ โอ้กูเกิดจะตั้งฉายาเพื่อนอีกแล้ว คือมันคือ โอ้โหแล้วมึงมาอารมณ์ดีเต้นนะตรงนี้กูขอให้ โดนพยาธิกดตู้ตาย โอ้โห พูดแน่ไหม พูดแน่ไหมเลยวะ ตาที่แล้ว ก็เห็นว่ามาแล้วนี่ ยังจะมาตานี้อีก โอ้โห ตัวอะไรวะ มึงขับรถอะไรมึงขับรถชนคนวะ มึงขับรถชนคนเนี่ยมึงเจอไม้เมดแน่ รู้จัก รู้จักไม้เมดแน่วะโอ้ ดูหนึ่ง มึงคงไม่รู้ฤทธิ์ของไม้เมดแน่แต่สิ ไม้เมดแน่นะไม้เมดแน่แต่ เดี๋ยวขึ้นมาวันนี้ก่อน เราก็จะดูนะฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เออตื้อดื้อดื้อดึงตื้อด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 ึง ดูเบียร์เนี่ย โอ้ยไม่ขี่รถชนคนดิ ยังไม่กินยังไม่กินผมจะใช้คุ้มค่าที่สุดพอดี ช่วยกันทันเดี๋ยวผมจะได้เตาได้ได้คิวฟรีอ่ะ คิวคิวแล้วนะคิวฟรี โอเคป่ะ ก็เครื่อง มันเป็นเครื่องจักรชั้นดีที่เอาไว้แบบสำรองได้ โอ้ย ขี้เกียจการกระโดด เนี่ยมางั้นเราก็มานั่งทำ สมาธิกันต่อเพื่อรับดวงนะครับบัตรมันก็ผมก็ขอตัดหน่อยแล้วกัน ที่จริงผมก็ว่าผมไม่ตัดก็ได้นะผมก็แค่เต้นโง่ๆแล้วก็แบบเร่งเวลานะ งั้นก็เร่งเวลาโดยการนั่งทำสมาธิตรงนี้เลยแล้วกัน ไปธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
It was low-key poggers. It was for the greater good, ma'am.
เออพระอาจารย์ทำใจหนักแล้ว ท่านอาจารย์บอกว่า ข้าจะต้องแบบพิชิตโลก โอ้ยพิชิตโลกเลย โอเคครับต่อให้เราจะไม่ได้พิชิตโลกก็จริงแหละแต่เราก็ ก็ยังมีหวังอยู่ฮะต่อให้เราไม่ได้พิชิตโลกจะเป็นแบบอีลอนมัสก์ ซื้อรถเทสลาในประมาณยี่สิบล้านคัน แล้วเอาไปตั้งอยู่หน้าบ้านใครสักคน อะไรวะ รู้แล้วหนูนะ พูดเกินความจริงจัด เรามาดูกันดีกว่าว่า จริงๆนะคือวู้ วู้ โอ้วิ่งเร็วขึ้น โอเคถึงเวลาแล้ว ต้องใส่เพลงรันเข้ามาแล้ว โอ้ โหสนุกดีนะ เปิด speed ultra ตู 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 เฮ้ยไม่ได้ทำเลย หลังจากที่ผมไม่มีอะไรทำ
Obsessed with it.
ตัวห้าอะไรวะ มิสแวร์ได้พิฟลิปลิฟวี่อะไรวะ เจอแล้ว ไม่ควรเข้าใกล้อย่างยิ่ง ไอ้ล็อบสเตอร์นี่ก็ไม่ควรเข้าใกล้ด้วยโอ้โห เอาจีเปิดโปนจากเปิดโปไม้เมดแน่แต่ไม้เมดแน่แต่ ไอ้กล้ามคนนี้ ช่วยไม่ได้ช่วยช่วยกันไปนะ ช่วยช่วยใครไม่ได้ ช่วยต้องเป็นฮีโร่ ตึงตื้อดึงเดเกโดบูเดโว อาดูจาดูเด เดเดโอโร
Get another
อาชิ เล่นไข่ไม่เล่นต้องนึ่งพวกกู น้ำทะเลมันช่างหอมหวาน ลงไปมันเป็นทะเล ใครก็ได้ช่วยกูทีกูไม่อยากตกอยู่ในทะเล ตอนนี้กูต้องดูแล้วใช่ไหม ใครๆก็ต้องรอกู ต้องข้ามไปหาภูเขาด้วยน้ำตา
You know I'm obsessed with it.
ขอโทษที่ไม่ได้ช่วยให้ใครรอดเลย ขอโทษด้วยสำหรับทุกคน ตรงนี้ หนีไอ้ไอ้นี่ให้ได้ มันตัวอะไรไม่รู้
You know I'm obsessed with it.
เว็บนี้มันทำเพื่ออะไร ให้กูตายฟรีฟรีมึงรู้ไหม ว้าว การเป็นฮีโร่ไม่ได้ดีเพราะคุณต้องเสี่ยงชีวิตตอนตาย โอเคครับตอนนี้ผมเข้ามาใน map ที่มันดู
There's nothing we can do.
โอ้ map สร้างนี่ว่า มันจะมีวิธีหนึ่งครับเป็นสูตรใหม่
There's nothing we can do.
อันนั้นโจร
There's nothing we can do.
อันลิงใช่ไหม แล้วนั่นโมอายเหรอ <laughs> ดีจริงๆฮะ
There's nothing we can do. There's nothing we can do.
เกมนี้ ใครจะไปเชิญเลยนะ ไหนก็ดูท่าใหม่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ดิเบบีคอนโอ้ย ไอเฮนรี่อะไรปะมันชื่ออะไรนะเฮนรี่สติ๊กมิน มันชื่อมันชื่อไอ
There's nothing we can do.
ที่ก้างโง่ที่เข้ามาในทำภารกิจในเอ่ออะไรต่างๆ นานา
There's nothing we can do.
น่าจะชื่อเฮนรี่สติ๊กมิน ว้าวเพลง Amazing Amazing Thailand ถึงเวลาแล้ว ทำกันเถอะ
There's nothing, there's nothing we can do.
ไม่ได้ซื้อมา คีระ
There's nothing we can do.
ไปตายเรโมไอกันไหม ผมไม่ได้ตายจากโมไอหรอกผมอยากมาเก็บไอ เออ clover clover จำเป็นนะผมจะไปซื้อพวก
There's nothing we can do.
ท่าเต้นใหม่ๆท่าอะไรใหม่ๆ ผมจะใช้สูตรเก่าแก่ในการเล่น ให้มัน สนุกยิ่งขึ้น โดยที่มันนั้น ต้องไม่พลาดแม้แต่นิดเดียว ในการที่เราจะต้องเล่นจนกว่ามันจะหยุดนิ่ง แล้วถ้า มันเล่นจนเราหยุดนิ่ง
There's nothing we can do.
เราก็จะตายและถ้าเราตายก็จะนิ่ง ถ้าเรานิ่งเราก็จะตาย แล้วแล้วถ้าเรานิ่งเราก็จะตาย มันก็ยิ่งมันก็ยังไม่หยุด ความภัยโอ้ไปไปเรื่องนึงไป อืม
There's nothing we can do.
อืม อืม
There's nothing we can do.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกแล้ว นี่เป็นการช่วยเหลือสิ่งที่เรียกได้ว่า มันสิ่งที่เรียกได้ว่าเออ ลำบากโคตรเลย โอ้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 ลิงลิงลิงไม่ใช่ลิงดิ โจรสลัด ไอ้นี่ กัปตันเลยวะ กัปตันแจ็คแจ็คสเปโร่ กัปตันแจ็คแจ็คอะไรวะ แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แจ็คแจ็คกูยักษ์เออเดี๋ยวเอ้ยดินพัน นี่แจ็คผู้ฆ่ายักษ์แจ็คแจ็ค แจ็คอะไรวะแฟบแจ็คเออ อะ แฟบแจ็ค พวกกูจะได้แฟบแจ็คนี่เรียกยังยาก เออ แล้วก็เอาเป็นว่าเราจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าผมคิดว่าผมจะยอมแพ้นะครับ เดดเดดเดด เราจะไม่หยุดนิ่งเราจะไม่แพ้ เราจะไปด้วยกัน ด้วยความสงบนิ่ง นะครับก็ ช่วงพักนะฮะช่วงพักเราก็จะนั่ง ผมจำได้ว่าผมจะมีสูตรเก่าแก่แก่ๆด้วยนะฮะสูตรเก่าแก่ สูตรเก่าแก่นี้ได้มาจากทางบ้านฮะ ไม่ใช่ดิไม่ไม่ใช่สูตรเก่าแก่ มันเรียกว่าสูตรใหม่ฮะ สูตรใหม่แบบไม่มีเกลือ นั่งสมาธิทำธรรมะ ทำให้เราช่วยใจงานการสงบนิ่ง การที่เรานั้นใจการสงบนิ่งทำให้เรา กูรำคาญใน ที่นอนกับไอ้ไอ้ห้านี้จัดเลย กูแค่จะทำสมาธิ ทุกคนทำกัน โอเคครับก็ไม่ต้องทำแล้วมั้งทำไม่มีประโยชน์ ทอมโซดมาดิทอมโซดจ้ะ ทอมโซด โซดทอมโซด นี่แหละตรงนี้แหละ เพื่อนผมว่ามันเป็นสูตรเก่าแก่ ไม่มีใครทำได้ ยกเว้นมันกับผม ก็สามารถเต้นท่าเบียดเบียนความสนใจตรงนี้ได้ซึ่งทำให้พวกมันนั้นยิ่งปวดหัวแล้วมันก็จะยิ่งเล็งมาที่เรา ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรก็รอไปก่อนครับ
二人きりになれると信じていた。これは神様が決めたこと。一瞬先の見えた光、終わるような時が来てたのさ。最後にして
สูตรนี้มันโกงจริงๆฮะแต่ตอนนั้นมันมีเน็กบอทอยู่ตรงนั้นหนึ่งคน คานมา คานมา ไม่คานไปหานุ่นโอ้ คานไปหาแต่นู้นนะงั้นต่อแล้วกัน ไอ้ห่านะมาเร็ว อย่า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  no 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 ตื้อ ขอบคุณครับ มิมีไม่ไม่ ไม่ไม่ อย่า มันจะวิ่งมาหามันเพื่ออะไร เพื่ออะไรเพื่ออะไร โอ้โห โอ้จริงๆ ต่อให้เขาจะสวยเมื่อไรเราก็ โง่เท่าเขา
諦めてよ愛し合ってよ僕ら最後の二
โอเคครับตอนนี้ผมก็มารอบสามแล้วก็คือไม่มีการกระโดด ยากเขาไปใหญ่ไปเราไปกันเลย กระโดดไม่ได้อันเนี้ย ผมก็กระโดดแล้วกระโดดไม่ได้ ไอ้นี่ป่ะที่ที่ สไลด์ก็เป็นเทพ โอ้สไลด์ก็เป็นเทพเลย กูตายภายไม่ไม่กี่นาทีไอ้นี่เต้นกับกูนี่ว่า เอาเลยเพื่อน ตามสบาย ขอบคุณ เดี๋ยวจะไปช่วยตัวด้านบนด้วย ตัวด้านบนต้องมีปัญหาอะไร ดีไม่กระโดดมาหา กระโดดมาหาเลยเพื่อน ยังยังมีภาระ จำได้ไอ้นี้ถ้าเป็นโหมดลองหนหรือไม่โหมดแบบมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลย สีตั้งเข้ม เอาเป็นว่าเราจะไม่เข้าไปยุ่งตรงนั้นนะครับ มันเป็นที่ที่ไม่ดีและไม่ควรเข้าไปยุ่งอย่างยิ่ง ถ้าเราเข้าไปยุ่งโอกาสตาย โอกาสตายก็จะประมาณห้าสิบห้าสิบ หมาแล้ว ยัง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  ยังดำยังยังดำ ไม่ก็ได้ ขึ้นบนขึ้นบน ช่วยได้หนึ่งคนแล้วมาภารกิจสำเร็จมา ขาหนีนะก็ ช่วยช่วย โอเค ครบ ได้ตังค์ยี่สิบกับภารกิจสำเร็จ อะไร noise nice หรือเปล่า อย่าธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ จะทำสมาธิ This is the สมาธิ ผมคือ ราชาแห่งความใจเย็น ผมไม่เคย ใจร้ายหรือใจดำมาก่อน หา อะไรวะเนี่ย เป็นแชทที่ เรียกได้ว่าเป็นแชทที่คุยแล้วงง งั้นผมพิมพ์ไปด้วยเลยแล้วกัน เฮ้ยกูมัวแต่พิมพ์กูมัวแต่พิมพ์ไปเลยฮะ ใคร ตัวใครตัวมัน กูไม่ยุ่งไม่มีใครยุ่งกับกูเพราะกูคือราชา ไม่ใช่ราชา ราชาโจรสลัด เล่นก่อนเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเร็ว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  ฮะ ลงเบน ฮะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ เสียชีวิตกูล้มหนึ่งครั้งแล้วเสียชีวิตเลยเหรอ นะฮะก็ ต้องเล่นต่อ เอาอะไรดีอะ ย่านมันก็ย่านย่าน ตอนแรกอ่านเป็นยาน ยานยานอย่างเงี้ยยานเครื่องบินอะไรเงี้ย เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งก็จบแล้วพอแล้ว ว่าคลิปมันยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว เนาะอัด ขี้เกียจตัดเว้ย มันจะมีจุดหนึ่งให้ตัดเร็วๆได้ จุดนั้นแหละจะเป็นจุดที่ ใช้ดีมากๆเลยนะโอเคปะงั้นผมรอแล้วนะ แล้วคือประเด็นนะ เดี๋ยวนี้ผมเจอแต่แมปแบบ มืดๆอะ คือแมปแบบสว่างนี่มีตั้งเยอะตั้งแยะ เจอแต่ด่านมืดๆไอ้ด่านเมื่อกี้ก็มืด ไอ้ด่านก่อนหน้านี้ก็มืดป่าวะ มืดดิมืด ไม่มืดดิไอ้ด่านก่อนหน้านี้ไม่มืดครับ ผมชอบเจอด่านมืด นี่ด่านนี้ผมมีมีทิกส์ อยู่ในนี้แหละที่ได้ปลอดภัยที่สุด แต่บนนั้นไม่น่าปลอดภัยเลย โอเคผม ผมผมผมขอเปลี่ยนคำพูด ด้านล่างมัน เดี๋ยวนะ
Connected.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
One. Bluetooth mode.
มันมันว้าวขึ้นไปด้านบนแล้วว่ะ
Connected.
โอ้โห มีพลังพิเศษจะชัดเลย เพื่อน คาวิน อย่าเพิ่งตาย เราจะช่วยนายเอง โอเค เดี๋ยวไปช่วยนี่ต่อ นี่บุญคุณเว้ย จำไว้ บุญคุณนะห้ามทิ้งกันนะ
Disconnected.
มีคนใจด้วย โอ้โหด้านบน โอ้โหด้านบนอันตรายนะ ด้านล่างไม่อันตรายเลย ไม่อันตราย เพราะงั้นก็ รอต่อไป มีคนมาเหมือนเหมือนจะมาแจมหรือมาดูวะ น่าน่าจะมาดูแล้วก็ย่อไป <laughs> เดี๋ยวนะ
Connected.
ไฟกระพริบ เชื่อเชื่อเชื่อ ดูด้านบน
Disconnected.
ดูด้านบนแสดงว่ามันต้องมีใครลงมาแน่นอน ต้องมีใครลงมา ใครมันดิฟรถอะไรด้วยหรือวะ ยานเอ้ยยานไม่ใช่ยานเอ้ย ไม่ใช่ยานบินนะยานเหาะ ไม่ใช่ยานเหาะดิ ยานอะไรไม่รู้ ก็รอต่อไปก็ต้องเต้นเหมือนเดิมทีนะ เดี๋ยวผมจะขี่รอบนี้เลยดีกว่าท่อระบายน้ำ
Continue.
ผมวนมากี่รอบแล้วไม่รู้นะแต่มันก็ไม่ได้ไวขนาดนั้นแต่เหมือนจะเออวิ่งวิ่งจะไวกว่า ฮะ ว้าวไอ้ห่านี่ เอ้า อะไรอ่ะ นี่ก็มาทำให้ตกใจแล้วก็วาร์ปนี่ให้ไป แปลกๆ แต่ตรงนี้ไม่น่าปลอดภัยแล้วเริ่มไม่ปลอดภัย เย่ชนะ รอดชีวิตโอเค งั้นเอาไปว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าโอเคครับบ๊ายบาย see you again next time goodbye แล้วเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับบ๊ายบาย
Ain't no way I'm running. Yeah, right here, duck down, stay low. Uh, my job, one punch K O. Tell her ain't no way I'm running.